คนเรา ส่วนมาก ถ้าใครก็แล้วแต่ สนใจในธรรมะ เวลาพระท่านเทศสอน ให้เรานั้น เข้าใจธรรมะ เราก็จะตั้งใจฟัง ไม่ว่าพระองค์นั้น ท่านจะเทศดีมีสาระ หรือเทศไม่ดี เราก็ตั้งใจฟัง แต่ตรงกันข้าม กับคนอีกจำพวกหนึ่ง เวลาพระท่านเทศสั่งสอน เพื่อให้เกิดปัญญา แต่คนเหล่านั้น ไม่เคยตั้งใจฟัง ไม่ว่า พระองค์นั้น ท่านจะแสดงธรรม ดี หรือไม่ดี ก็ไม่สนใจฟัง นี่แหละ อวิชชาตัณหาอุปทาน คือความยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตัวเอง หรือว่า คนเหล่านี้ ไม่ได้ศึกษาธรรมะ ไม่ขวนขวายที่จะเข้าใจ ให้รู้ธรรมะ คิดว่า อยู่ไปวันหนึ่งวันหนึ่ง เพื่อรอความตาย รอความแก่รอความเจ็บ เท่านั้นเองหรือชีวิต ขณะพระท่านแสดงธรรม ถ้าเรายังไม่มีความเคารพ ในธรรมะ ที่พระท่านนอบน้อมเอามาจาก คำสอนขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เคยไปแสดงธรรมหลายที่ และสังเกตว่า คนที่ตั้งใจฟังนั้น จะนั่งหลับตา ทำสมาธิเจริญกรรมฐาน พร้อมกับการฟังธรรม แต่ก็ยังมี คนอีกจำพวกหนึ่ง เหมือนเทศแข่งกับพระ แสดงธรรม แข่งกับพระ เพราะคนเหล่านี้ นอกจากไม่ฟังธรรมแล้ว ยังคุยกัน ไม่เกรงใจพระที่แสดงธรรม บางคนก็คุยโทรศัพท์ โดยที่ไม่รู้ว่า เวลานี้ เราควรจะทำอะไร และไม่ควรจะทำอะไร เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้ชื่อว่าสัตว์ประเสริฐ มีสมองคิดมีปัญญา เราอย่าให้อวิชชาคือความโง่โมหะคือความหลง อุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่น ในความคิดของตัวเอง หรือในการยึดติด กับร่างกายจนเกินเหตุ ถ้าเรายึดติดสิ่งใด ไว้มาก สิ่งนั้นแหละ จะนำทุกข์มาสู่แก่ใจของเรา เพราะในโลกนี้ ถ้าเราเข้าใจธรรมะ เราก็จะเข้าใจธรรมชาติ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติ เราจะเข้าใจธรรมะ เพราะเรารู้ว่า คนเราเกิดมาแล้วนั้น ไม่มีใครที่เกิดมาแล้วจะไม่ตาย ทุกคนต้องตายด้วยกันหมด เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ขอฝากพวกเราว่า จงศึกษาธรรมะและฟังธรรมะ กันบ้าง เพื่อจะได้เกิดปัญญาแก่ตัวเราเอง